สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel พี่น้อง มาป่นปลาดุกพี่น้องมื้อนี้เบิ่ง พู้นล่ะ ปลาดุกมีโตงาม ต้มมาเรียบร้อย น้ำต้มน้ำหยังกะเอามาเรียบร้อยครับพี่น้อง ป่นใส่พริกสดจี่ครับ นี่พี่น้อง มาเบิ่งกันเลยพี่น้อง หวดลงเลย เดี๋ยวตำพริกจักหน่อยพี่น้อง โอ้ คือดังดีแท้ บ่ให้แหลกคักเด้อพี่น้อง นี่ เอาปลาลงไปบัดนี้พี่น้อง ปลานี่หวดลงไปแม่นบ่พี่น้อง เพราะว่าเอาเกหลังมันออกแล้ว หวดลงเลย อื้อหือ ปลาดุกจากสระ <laughs> ปลาดุกจากสระนี่แหละ โอ้ คือเปื่อยดี โธ่ นี่ โอ้ เบิ่ง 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 ลมกะลม ลมดีคักมื้อนี้ ปาโธ่ ป่นเบิดอยู่บ่ เอาเจาะส่ำหนึ่งบ่พี่น้อง ป่น เบิ่งผักพุ้น พี่น้องเบิ่งดู ผักจากสวนยายเด้นี่ ผักกาดกับบักพริกพี่น้อง บ่ต้องออนซอนคัก
ออนซอนบักพริกใหญ่
ออนซอนพริกใหญ่ยาย แต่ว่าก็เป็นตาเผ็ดพะโล้ เผ็ดนั่นแหละหั่น
ซิมเบิ่งติล่ะแดงๆ
ซิมเบิ่งบ่
<laughs>
ซิมเบิ่ง ผักกะเดาแบบบ่ลวกเด้ เพิ่นว่าผักกะเดากินกับหยังก็แซ่บ ว่าแต่ลวก แต่บ่าวท้าวบ่ลวก บ่เอาหลายพี่น้อง นะ ตำบ่ยากพี่น้อง โอ้ เอาแคนๆ แบบนี้โลดเป็นหยัง
เอาให้แหลกคัก
ใส่นี่ ตัวนี้ขาดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ คันบ่ใส่ตัวนี้ โอ้ย แม่นบ่แซ่บโลดเด้ น้ำต้มใส่แน่แล้วบ่ ใส่นำน้ำต้มแน่เลยเด้ ตำไปจักหน่อย กัดบักพริกหน่วยนำพี่น้อง บ่ได้เอานี่ใส่คัก เอา โอ้ย ขุ่น โอ้ ยังอุ่นๆ อยู่ตั๊ว น้ำต้มก็ได้ เอาใส่ไปเลย ตำป่นจักหน่อยพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่ง มันก็เฮ็ดบ่ยากดอกพี่น้อง บ่ใส่เครื่องนัวบ่ บ่ใส่เพราะว่าหยัง น้ำต้มเฮาใส่ไป อุ้ย น้ำต้มเฮาใส่ไปแล้ว มันเข้า โอ้ เต็มตา <laughs> โอ้
ก็เลยเอาโลดตั๊ว
เอา มันแหลกแล้วเว้ย เอาใส่อันนี้ลงไปอีกก่อน ให้มันอันนี้จักหน่อย โอ้ บ่อันนั้นหลายเด้ เขาเรียกคือลาบปลานี่
อย่าลืมผักหอมเด้
อ เออ ใส่อยู่ เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อน โอ้ อื้อหือ หอม หอมพริก หอมพริกสดจี่พอแฮงพี่น้อง ใส่ผักหอมลงไปบาดนี้ หอมมีหลายหอมเลยพี่น้อง สะระแหน่แหน่ ผักไอ้ซี่ ไอ้หยังวะ หอมใบเลื่อย ผักหอมซี่ โอ้ย พุ่นน่ะ เอาแข็งๆ เลยบ่ สิได้ยุบเอาได้แนวนี้
ป่นขุย
ป่นขุย เบิ่งๆ ให้พี่น้องเบิ่งแจ่วตัวนี้ บ่าวท้าวลงจักหน่อยก่อน นี่ตำมาเรียบร้อยเลย นี่ใส่ เอาลงไป โอ้ มีสีสันพร้อมบาดนี้ สีแดงๆ จักหน่อย เอาลงนี่ก่อน นี่ก็ส่ำตำป่น อันป่นแจ่วมาพี่น้อง เอ้ย พุ่นน่ะ ใส่กับผักกะเดาเนาะ โอ้ หอมไปอีกแบบบัดนี้ โอ้ย เบิ่งติพี่น้อง บักพริกเพี้ย บ่เอิ้นบักพริกเด้ บักพริก <laughs> หน่วยใหญ่โพดโล เอาผักกะเดากับผักกาด
อ้วน
กับผักกาดจองลวก เอา ไปพี่น้อง จักหน่อยไปแซ่บๆ นำบ่าวท้าวได้พุ่นน่ะ อุ้ย มา เรียบร้อยพี่น้อง ป่น เบิ่ง โอ้ เอาตักน้ำใส่อีกพี่น้อง พอได้ซด บ่เอาแจ่วมานำ เอาแจ่วเทลงนี่โลด มันจั่ง <laughs> จวดจาด มาพี่น้องมา ผักกับผักแกล้มก็ได้พุ่นน่ะ พริกหน่วย บักพริกพี่น้อง อุ้ย หน่วยใหญ่หลาย ผักกะเดาเนี่ย ผักกาดนำพี่น้อง มา ใส่กับข้าวเหนียวแซ่บๆ นำบ่าวท้าว โอ้ บ่ได้กินป่นนี่โดนเลยเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน เอ้า ยุบพี่น้อง ผักกะเดากินกับหยังก็แซ่บ ว่าแต่ลวกว่าติ บ่ลวกพี่น้อง โอ้ คักอยู่พี่น้อง ออกหูหินๆ เลย ยำหยังน้อบัดนี้ ยำหินคักๆ ว่าแต่เผ็ด กัดใส่ กัดใส่ โอ้ย เจ็บแข้วแล้วบัดนี้พี่น้อง สมพอ หอยแม่ โอ้ ลมก็ลมดีครับ ไปนอนอยู่พุ้นละบัดนี้ ดีๆ <laughs> ป่นจนได้ซดเอา <laughs> ทีแรกบ่มีน้ำไหม ใส่สองมา โอ้ย บ่ไหว <laughs> พริกหยังมาโพดแท้ พริกหลัว พริกเจ๊กบ่ เอิ้นคือกันบ่พี่น้อง พริกขี้หนูในแจ่วเนี่ย เอ้า ถอยแม่ โอ้ย มันฮ้อนถืกขากล้องเลย เบิ่ง ออนซอนแฮงหลาย แต่เจ้าของที่สู้บ่ไหวบัด <laughs> แบบใดวะติ มันก็เผ็ดโพด เดี๋ยวยังขึ้นกกหูฮิตฮิตอยู่ แซ่บตัวเลยพี่น้อง ต้มหมากบวบกับป่น เข้าท่า เอาไปคั่วแห้งๆ ก็แซ่บเด้พี่น้อง ให้มันแห้ง ยามนี้พี่น้อง ผักกะเดานา กำลัง ขมอำลำดีขนาดพี่น้อง มัน <coughs> ถ้าไปลวกมันสิบ่ขมปานใด โอ้ อยู่ดีๆ ลมก็มาบัด จนมันเข้ากัน <laughs> โอ้ ถืกพริกขี้หนูอยู่ในป่น เพราะว่ามันอยู่ในแจ่ว เอาเทลง พอแล้วเพื่อน เปิด เผ็ดคือกันเนาะพี่น้อง โอ้ย เผ็ดแบบคักเลย อ่ะ เรียบร้อยนะครับ บรรยากาศ จักสิว่าลมเย็นคือลมฮ้อนเนาะ มันก็เทิงฮ้อนเทิงลม มันเป็นลมเอานะครับ ช่วงนี้ก็เพิ่นว่าพายุมานะครับ ก็ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ ทุกหม่องทุกบ่อนล่ะนะครับ ช่วงเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังก็สิคือสิตากข้าวยากแน่นะครับ เอา มื้อนี้ป่นปลานะครับ ป่นปลาดุก ป่นให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อย ปลาดุกอยู่ในสระนี่ล่ะ ตกเบ็ดเอา <laughs> น้องสาวเพิ่นใส่เบ็ดคันน้อยนะครับ เหยื่อเดือน จุ่มเอา เอา ฝากพี่ต่อน้องนะครับ ทุกผู้ทุกคนนะครับ ทุกท่านเนาะ ที่ติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ คลิปนี้ ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สู่คนเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ